I've gotta do, so I'm not crying.
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะเดอะเวฟนะผมในเกม Play Together วันนี้นะผมเราจะมาทำคลิปอะไรกันนะผมแน่นอนผมว่าวันนี้นะผมผมอยากจะมาทำคลิปนี้เป็นพิเศษนะผมก็คือการขอบคุณสำหรับซ้ายบนนะผมหรือว่าดาวเงินนั่นเองนะผมอยากจะมาทำคลิปขอขอบคุณสำหรับหนึ่งแสนดาวสำหรับ Home Party นะครับผมบอกเลยว่านะผมผมได้ดาวเงินอันนี้มานะผมที่อยู่หน้าชื่อของผมตอนนี้นะผมบอกเลยว่ามันเป็นเพราะทุกคนนะผมนี่ครับผมหรือว่าจะเป็นดาวเงินที่เป็นโล่อันนี้นะผมที่เกมเขาให้มานะผมนี่ครับผม รางวัล Home Party ระดับ Silver นะผมก็คือ หนึ่งแสนดาวนะผมเป็นรางวัล หนึ่งแสนดาวกับอันซ้ายเป็น หนึ่งหมื่น ดาวนะผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะผมแล้วก็อันขวาเป็น หนึ่งแสน ดาวนะผมก็อยากจะมาทำคลิปขอบคุณนะผมวันนี้นะผมบอกเลยว่าถ้าไม่ได้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆแล้วก็ เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับทุกคนนะผมผมมาไม่ถึง หนึ่งแสน ดาวแน่นอนครับผมมันเยอะมากๆเลยครับผมขอขอบคุณจากใจจริงนะครับผมและก็ขอบคุณแก๊งต่างๆแล้วก็กิลต่างๆด้วยนะผมที่รวมตัวกันมานะผมที่เคยแวะแวะเวียนเวียนมาที่บ้านของผมนะผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยผมที่เคยมากดบ้านให้ผมนะผมบอกเลยว่าแหม่มันสำคัญกับผม มากๆนะครับผมไม่ว่าจะเพิ่งเคยมาครั้งเดียวหรือว่ามาทุกครั้งนะผมอยากจะขอขอบคุณขอบคุณนะผมขอบคุณจริงๆนะผมและรางวัลข้างหลังนี้นะผมผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่ของผมนะผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่ของผมนะผมผมขอยกมันให้ทุกคนนะผมเพราะว่าที่ผมได้มานะเพราะมันเป็นของทุกคนนะผมทุกคนกดดาวผมเลยได้มานะผมถ้าทุกคนไม่กดดาวผมก็ไม่ได้นะผมเพราะฉะนั้นมันเป็นของทุกคนนะผมผมขอยกให้กับทุกคนเลยนะผมสองรางวัลอันนี้นะครับผมเฮ้ยแล้วก็ขอบคุณบ้านหลังนี้ด้วยนะผมที่อยู่กันมาตั้งแต่แรกนะผมจนประมาณเออเกือบ เก้าหมื่น ดาวนะผมก็ย้ายไปที่บ้านเฟอร์นิเจอร์นะผมบ้านนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะผมบอกเลยว่าก็อยู่กันมานานนะผมแล้วก็ตกแต่งสวยงามอลังการก็พอสมควรนะผมหมดไปหลายบาทนะผม <laughs> ก็ขอขอบคุณบ้านนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะผมที่พามาได้เกือบเออเยอะนะผมบ้านนี้ก็พามาได้หลายดาวอยู่นะผมเป็นเกือบก็เกือบแสนแหละนะครับผมที่บ้านนี้พามานะครับผม ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วสองรางวัลนะผมก็คือ หนึ่งหมื่น ดาวกับ หนึ่งแสน ดาวนะผมตอนนี้เหลืออีกสองรางวัลอีกเช่นกันนะผมก็คือ ห้าแสน ดาวจะได้ดาวเป็นดาวทองนะผมแล้วก็หนึ่งล้านดาวนะผมจะได้ดาวเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะผมบอกเลยว่าอลังการสุดๆนะครับผมอ่าก็ขอฝากทุกคนไว้ด้วยนะผมถ้าเห็นว่าบ้านเวฟน้ะคนนี้นะผมเปิด home party อยู่นะผมก็ขอแวะๆมากดสักสิบดาวก็ก็ขอจะขอบคุณมากนะครับผมก็จะขอขอบคุณมากเลยนะครับผมอ่าเพราะว่าตอนนี้ก็เอ่อมาได้ตั้งหนึ่งแสนแล้วนะผมคิดว่าห้าแสนกับหนึ่งล้านเราก็จะไปถึงนะผมแต่ว่าเมื่อไหร่อันนี้ไม่รู้นะครับผม <laughs> แต่ก็นั่นแหละนะผมคลิปนี้ก็จะมาขอขอบคุณสำหรับหนึ่งแสนดาวนะผมที่เออทุกคนกดให้ผมกันมานะผมก็ได้โล่รางวัลมาเรียบร้อยแล้วผมแล้วก็ดาวหน้าชื่อก็เป็นสีเงินเรียบร้อยแล้วนะผมก็อยากจะขอขอบคุณจากใจจริงทุกคนจริงๆนะผมทุกคนจริงๆนะครับผมขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับผม <laughs> คลิปนี้ก็มาประมาณนี้ผมมาเออมาบอกขอบคุณสำหรับ หนึ่งแสนดาวที่สุดแสนจะมีค่าสำหรับผมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้พูดคุยกันได้เลยนะผมมีอะไรอยากสอบถามสามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมและใครนะผมที่อยากขึ้นป้ายบ้านผมนะผมเป็นแล้วเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆสามารถโดเนทได้ตั้งแต่ยี่สิบเก้าบาทเป็นต้นไปนะผมมีเบอร์ True Wallet อยู่ใต้คำอธิบายด้านล่างนะผมสามารถโดเนทผ่าน True Wallet ได้เลยสำหรับวันนี้ see you.